ขอต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง ทนายเดชาวิเคราะห์ ทนายดังและทีมถอนตัวจากลุงพล จากกรณี ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเป็นคนดูแลคดีน้องชมพู่ ส่วนคดีอื่นๆให้ทนายรัชพล ศรีสาคร เป็นคนดูแล แต่ล่าสุดทีมทนายทั้งหมดได้ถอนตัวจากการดูแลคดีให้ลุงพลป้าแตนแล้ว โดยให้เหตุผลว่าความคิดเห็นไม่ตรงกัน และไม่เคยได้เงินในการทำคดี ไม่ขออยู่กับคนที่ไม่เห็นค่าตนเอง ล่าสุดทนายเดชา กิติวิทยานันท์ ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ ได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว โดยระบุว่า วิเคราะห์จากการถอนตัวของทนายลุงพล ดูจากข่าวบอกว่าเป็นเพราะความคิดเห็นไม่ตรงกัน โดยทั่วไปทนายความจะถอนตัวเรื่องความคิดเห็นไม่ตรงกัน ต้องเป็นความคิดเห็นในการต่อสู้คดีเท่านั้น เช่น ลุงพลอยากจะรับสารภาพ ทนายให้สู้คดี อะไรทำนองนี้ เรียกว่าความคิดเห็นไม่ตรงกัน ต้องถอนตัว เพราะกระทบต่อรูปคดี เท่าที่ติดตามข่าว เห็นว่ามีการถกเถียงกันเรื่องค่าจ้างทนาย โดย FC ลุงพลบอกว่า ทนายได้รับค่าจ้าง ทนายบอกว่าไม่เคยได้รับค่าจ้าง ก็ถกเถียงกันเรื่องค่าจ้างตามคดี ฟรี หรือว่ารับตังค์ อันนี้หนึ่งประเด็นนะที่วิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลย ต่อว่ากันในโซเชียลคือเรื่องนี้ เรื่องที่สอง ผมได้รับแจ้งจากคุณอัจฉริยะว่ามีทนายความคนหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าคนไหน อัจฉริยะเล่าให้ฟังว่าเขาก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในการต่อสู้คดีเหมือนกัน เพราะมันไม่มีหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเส้นผม ตอบคำถามไม่ได้ว่าทำไมไปอยู่ในรถของลุงพล อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ หลังจากตรวจพยานหลักฐาน มันก็เห็นพยานหลักฐานที่แท้จริงแล้วนะ ว่าหลักฐานที่แท้จริงนั้น นิติวิทยาศาสตร์มัดลุงพลหรือไม่ แล้วก็หวังนะครับว่าการถอนตัวของทนายความนะครับ ไม่ได้มาจากสาเหตุ กลัวว่าแพ้คดีเลย หาทางลงก่อน วันที่ศาลจะตัดสิน เพราะก่อนหน้านี้ทนายที่ถอนตัวชุดนี้เนี่ย ก็เคยโม้ไว้เยอะว่าคดีนี้ไม่มีมูลชนะแน่ แต่มาถึงวันนี้แล้วดูท่าทาง ดูพยานหลักฐานของอัยการแล้ว ในวันตรวจพยานหลักฐาน อาจจะถอนใจหรือไม่ ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดให้กับสังคมนะครับ ความจริงคือความจริง อย่างไรก็ตามทนายเดชา วิเคราะห์คดีน้องชมพู่ เหตุใดทนายดังสองทีม ถอนตัวจากลุงพล เรื่องนี้จะจบแบบไหน ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิกค่ะ